ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับนะ อันนี้ผมก็มาไหลบางแสนนะครับ นะก็ ขออภัยนะครับนะผมก็เล่นน้ำเพลินนะครับนะเล่นน้ำเพลินไม่ได้ ถ่ายคลิปให้ดูนะครับนะ อันนี้ก็เอาเชฟตะวันตัวเองมาเหมือนเดิมนะครับรถให้เพื่อนนั่งนะเดี๋ยว สักพักใหญ่ๆนะครับนะถ้าปวดขาเดี๋ยวจะให้เพื่อนมาขับแล้วนะครับ ก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูคร่าวๆนะครับเนาะ ผมก็นั่งอยู่ในรถนะครับ นะออกไปข้างนอกไม่ได้นะเดี๋ยวเขาสาดน้ำใส่นะครับนะ <laughs> ในนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มนะครับนะสี่ทุ่มนะสี่ทุ่มยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ คนก็ยังเต็มนะแต่ผม ผมเพิ่งมาถึงประมาณสามทุ่มนะสามทุ่มหน่อยๆนะครับ เมื่อคืนนี้มาดึกนะมาถึงนี่ก็เที่ยงคืนแล้วนะครับ นะ เที่ยงคืนแล้วแต่ก็ยังมีคนเล่นนะครับ แล้วก็กลับไปก็ไปทำธุระนิดหน่อยก็จะได้นอนนะครับ ไอ้ผมมาตื่นตื่นก่อนนะแต่เพื่อนตื่นช้านะครับก็เลยได้มารอบดึกนะครับ แต่คิดว่าจะพากันกลับ ตอนเช้าเลยนะครับนะตอนตะวันขึ้นนะครับ นะก็พักก็อะไรด้วยนะบางเพื่อนบางคนเขาก็ไม่ไม่เคยได้มาทะเลนะครับนะก็ เข้ามาชมบรรยากาศนะครับ ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับนะ ทุกท่านก็จะหวังจะได้เห็นภาพสวยงามนะเหมือนในเพจในอะไรนะครับนะผมก็ ใช้มือถือถ่ายในรถนะครับนะ ไม่ไม่ต้องดราม่านะครับนะขับรถ ใช้โทรศัพท์นะคือผมไม่ได้ขับเร็วนะผมขับเนี่ยตามเขาไหลกันนะครับ นะ เดี๋ยวสักแป๊บผมก็จะหยุดถ่ายคลิปแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะข้างนอกก็ประมาณนี้นะครับนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ